ทุกความรักมักจะมีเพลงรักอยู่เบื้องหลัง และทุกคู่รักก็มีเพลงรักเป็นของตัวเองที่พิเศษยิ่งกว่าเพลงใด และนี่คือเรื่องราวประทับใจและเพลงรักของพวกเขาครับ
เป็นอะไรหรือเปล่า
เรื่องอะไรอ่ะเจ็บด้วย
เฮ้ยเธอเดี๋ยวก่อนดิ คือขอยืมโทรศัพท์หน่อยดิ ของเราแบตหมดอ่ะแล้วเราโทรหาแม่ไม่ได้เลย ได้ไหม
อืมก็ได้
นะ ขอบคุณนะ เออแม่เราไม่รับเลยอ่ะ ไม่เป็นไรอ่ะ ขอบคุณนะ แต่ฉัน รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ ฉันรู้ว่าเธอต้องไปโปรดรักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดทำ
สงสัยเขิน
แต่ฉัน รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ ฉันรู้ว่าเธอต้องไปโปรดรักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดทำ
สงสัยเขิน
อ้าว
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่
หยุดเลย
นี่สำคัญที่สุดเลคเชอร์มาให้แกอาทิตย์ที่แล้วหยุดตั้งหลายวัน
ไหน
เดี๋ยวจะเรียนไม่รู้เรื่อง
เออดีอ่ะ ขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไร
เบื่อแล้วอ่ะ ไปเดินเล่นไหม
เดินเล่นจ้า
ทีหลังอะเล่นอะไรอะระวังหน่อยนะ
ก็อยากโชว์สาวอ่ะ
อื้อหือยังจะทำซ่าอีกแก เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้อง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 
ไม่เป็นไรเราเข็นให้
ก็ได้ ไปไหนดีอ่ะ
ไปเดินเล่นตรงสวนข้างหน้าไหม
เฮ้ย ขอหูฟังหน่อยดิ
โปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่
กินอะไร
เธอ
แล้วแต่
กะเพราหมูกรอบดีปะ
ไปดีไปดี
ร้านป้าแบบเดิมเลย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครอะเธอ
พี่เจี๊ยบ ดูรูปเลยที่ส่งไปอ่ะ
ตัวเอง นัดเข้ามามีอะไรเปล่า
มีอะไรจะบอกเขาไหม
ไม่มีนะ
แล้วเมื่อเช้านี้ไปไหนมา
ก็ไปทำงานปกติอะ
แล้วนี่อะไร
เธอแค่มีความสุข แต่ว่าเธอไม่ได้รักกันแต่ฉัน รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป
เฮ้ย เดี๋ยวค่อยคุยได้ปะ
แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้ง
เจี๊ยบ ความแตกแล้ววะ
แต่ฉัน รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมี
เกือบไม่ทันนะแก อ่ะ ยินดีด้วยนะคะ ไปละ
แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้ง
แต่งงานกันนะ
โปรดรักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่รักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉัน
แล้วเพลงรักของคุณล่ะครับ คือเพลงอะไร แชร์เรื่องราวและเพลงรักของคุณให้เพื่อนๆและเรารู้ ใส่ #FeelMoreMusicWithAtom แล้วรับสิทธิ์ไปฟังอะตอมเล่นสดๆ แบบ Exclusive กับ Xperia Feel More Music with Atom พิเศษเพียง 50 คู่ เราเจอกันนะครับ
เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ